ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ เปิดใจยังรักพี่หนุ่มเหมือนเดิม เผยได้สาบานต่อหน้าศาลหลักเมืองว่าจะไม่ทำผิดอีกแล้ว หลังจากจบประเด็นดราม่าร้อนแรงของวงการบันเทิงครอบครัวเทพพิทักษ์ กับข่าวสารการเลิกราของหนุ่ม ศรรามเทพพิทักษ์ และภรรยาสาวติ๊กกนิษรินหรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ที่ข่าวการเลิกราครั้งล่าสุดโด่งดังเป็น Talk of the Town ของวงการ แต่ถึงพี่หนุ่มจะยื่นคำขาดไปแบบนั้นแล้ว แต่ความสายใยความสัมพันธ์ของคนเป็นแม่กับลูก ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด เพราะช่วงหลังๆมานี้ เราจะได้เห็นภาพคุณติ๊กได้มาเยี่ยมน้องวีจิบ่อยๆ เมื่อสองวันก่อน คุณติ๊กก็ได้พบลูกอีกครั้ง พร้อมกอดด้วยความคิดถึง และล่าสุดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา คุณติ๊กได้ไลฟ์สดผ่าน ไอ จี ส่วนตัว เป็นการพูดคุยหยอกล้อกับลูกสาวอย่างน่ารักมาก พร้อมกันนั้นยังไลฟ์สดพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ เธอเผยว่ายังคงรักพี่หนุ่มอยู่เหมือนเดิม แม้ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม พร้อมทั้งบอกอีกว่าตนได้ไปสาบานต่อหน้าศาลหลักเมืองว่าจะไม่ทำเรื่องที่ไม่ดีอีก และจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเพื่อน้องวีจิ ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก เพราะได้เห็นคุณแม่กลับมามีหน้าตาที่สดใส ได้พูดคุยกับลูกได้อย่างสนุกสนานกันอีกครั้ง